สวัสดีค่ะวันนี้เจอกันวันอาทิตย์นะคะวันนี้ก็เป็นวันที่หกเมษายนเนาะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่รับชมคลิปแล้วก็ขอบคุณ ทุกคนที่กดไลค์แล้วก็กดติดตามแล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์ด้วยนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็โชคดีกันทุกคนนะคะ คลิปล่าสุดนะคะทุกคนวันอัปโหลดไปประมาณสิบสอง นาทีห้าสิบเจ็ดวิ แต่ว่าวันอัปโหลดไปเนี่ยเหมือนกับมันตัดออกไปประมาณสิบวินาทีนะคะช่วงสุดท้ายวันไม่รู้เป็นอะไร ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะ YouTube หรือว่าวันไปกดอะไรนะทุกคนยังไงก็ขอโทษทุกคนจริงๆนะซึ่งช่วงสุดท้ายนะคะที่วันพูดเกี่ยวกับนักกฎหมายนะคะที่เขามีการพูดคุยในเรื่องของ กรีนคาร์ดแต่งงานที่เขาจะมีการเข้มข้นมากขึ้นนะคะทุกคนหรือเข้มงวดในเรื่อง อาการสมัครหรือการให้กรีนคาร์ดอะไรประมาณนี้แล้ว YouTube มันเหมือนตัดไปเลยวันก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมันไม่ไม่อัปโหลดไปทั้งหมดวันอาจจะไปคลิกอะไรสักอย่างนะคะทุกคนยังไงก็ขอโทษด้วยจริงๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะวันจะมาอัปเดตข่าวในวอชิงตันดีซีนะคะว่ามีการ พูดในเรื่องอะไรเนาะแล้วก็มาต่อด้วยประกันสังคมแล้วก็ต่อด้วยคำถามใต้คลิปวิดีโอของวันนะคะซึ่งจริงๆก็จะตอบได้เท่าที่ตอบนะคะเท่าที่มีความรู้เล็กๆน้อยๆนะทุกคนแต่ว่าวันนี้มาเริ่มที่ข่าวของ สหรัฐอเมริกาใน ดี ซี กันนิดหนึ่งนะคะว่าเขา มีอะไรอัปเดตเนาะ สหรัฐอเมริกานะคะ ยู เอส Senate Republican วุฒิสภา Republican ผ่านมาตรการ การลดภาษีของทรัมป์นะคะในปี สองพันสิบเจ็ด ที่เขาทำมาต่อเนื่องนะคะที่เขาจะเอามา พูดในเรื่องนี้เนาะก็คือ move forward on Trump tax cut นะคะก็อันนี้ออกมาเมื่อวันเสาร์ที่ห้าเมษายนนะคะก็เมื่อวานเนาะ สหรัฐอเมริกาวุฒิสภาอนุมัติแผนงบประมาณของพรรครีพับลิกันเมื่อต้นวันเสาร์ที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อขยายมูลค่าหลายล้านล้านดอลลาร์สหรัฐของการลดภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในปี สองพันสิบเจ็ด และลดการใช้จ่ายของรัฐบาลลงอย่างรวดเร็ว การลงคะแนนเสียงหลังจากการประชุมสภานิติบัญญัติตลอดทั้งคืนนะคะก็มีการปลดล็อกการที่จะช่วยให้พรรครีพับลิกันเนี่ยข้ามการขัดขวางของวุฒิสภาแล้วก็ผ่านการลดภาษีในปลายปีนี้โดยไม่มีคะแนนเสียง จากพรรคเดโมแครตนะคะ นักวิเคราะห์ที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดนะคะกล่าวว่ามาตรการดังกล่าวหากตราขึ้นจะเพิ่มหนี้ของรัฐบาลกลางเนี่ยประมาณ ห้าจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในทศวรรษหน้า วุฒิสภาพรรครีพับลิกันโต้แย้งนะคะว่า ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐโดยกล่าวว่าผลกระทบของการขยายนโยบายภาษีที่มีอยู่ซึ่งมีกำหนดจะหมดอายุในปลายปีนี้ไม่ควรนับรวมในต้นทุนของมาตรการ มาตรการนี้ยังมีจุดมุ่งหมายเพื่อเพิ่มเพดานหนี้ของรัฐบาลกลาง ห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่สภาคองเกรสต้องทำภายในฤดูร้อน หรือจะเสี่ยงต่อการผิดนัดชำระหนี้ ซึ่งหนี้สหรัฐตอนนี้นะคะ สามสิบหกจุดหก ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ มีจุดมุ่งหมายเพื่อชดเชยค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นจากการขาดดุลของการลดภาษีบางส่วน โดยการลดค่าใช้จ่าย พรรคเดโมแครตนะคะได้เตือนว่าเป้าหมายของพรรครีพับลิกันเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อโครงการประกันสุขภาพ เมดิเคดสำหรับชาวอเมริกันที่มีรายได้น้อยนะคะ ประธานคณะกรรมการงบประมาณวุฒิสภาพรรครีพับลิกัน ลินซีย์ เกรแฮมนะคะจากเซาท์แคโรไลนาเตือนว่าการปล่อยให้การลดภาษีในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยหมดอายุจะส่งผลกระทบต่อชาวอเมริกันอย่างหนักนะคะผู้เสียภาษีทั่วไปจะเห็นการขึ้นภาษี ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครอบครัว สี่ คนที่มีรายได้ แปดหมื่นหกร้อยสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นรายได้เฉลี่ยในสหรัฐอเมริกาจะเห็นภาษีเพิ่มขึ้น หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ อันนี้เกรแฮมกล่าวนะคะ การลดในปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งเป็นความสำเร็จทางกฎหมายที่โดดเด่นของทรัมป์ในวาระแรกของเขานะคะ การลดภาษีนิติบุคคลสูงสุดเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่หมดอายุนะคะ ยอดคงเหลือของการตัดสำหรับชาวอเมริกันแต่ละคนถูกกำหนดให้หมดอายุ ซึ่งเป็นการตัดสินใจเพื่อจำกัดผลกระทบที่เพิ่มขึ้นของการขาดดุลของร่างกฎหมายปี สองพันสิบเจ็ด ทีนี้ชัคชูเมอร์นะคะก็มีการพูดเกี่ยวกับร่างกฎหมายตัวนี้นะคะว่าร่างกฎหมายของพรรครีพับลิกันที่ตอนนี้นะคะต่อหน้าวุฒิสภาเนี่ยคือยาพิษนะคะอันนี้เขาก็บอกอีกว่า ชาวอเมริกันเนี่ยได้เรียนรู้ว่าพรรครีพับลิกันเนี่ยกำลังทำเพียงเพื่อลดภาษีให้กับคนรวยมากๆนะคะอันนี้ก็ชัคชูเมอร์เป็นคนกล่าวนะคะ การแขวนอยู่เหนือการอภิปรายซึ่งเริ่มขึ้นเมื่อปลายวันพฤหัสบดีก็คือการเทขายตลาดหุ้นที่โหดร้ายหลังจากภาษีการค้าใหม่ของทรัมป์ซึ่งนักเศรษฐศาสตร์เตือนว่าจะผลักดันราคาให้สูงขึ้นและอาจทำให้เกิดภาวะถดถอย พรรคเดโมแครตนะคะเสนอการแก้ไขหลายสิบครั้งในเรื่องต่างๆตั้งแต่การปกป้องผลประโยชน์การเกษียณอายุของประกันสังคมไปจนถึงการปกป้องการดูแลทหารผ่านศึกพวกเขาถูกปิดกั้นโดยพรรครีพับลิกันเป็นหลักตอนนี้ขึ้นอยู่กับสภาที่จะถกเถียงและก็อาจปรับแต่งมาตรการที่ซับซ้อนนี้ หลายชั่วโมงนะคะในการ เถียงกันหรือ วิพากษ์วิจารณ์หรือพูดคุยในเรื่องนี้นะคะเมื่อวันศุกร์ก็แรนพอลนะคะก็เป็นวุฒิสมาชิกของ เคนตักกี้นะคะก็ อาจจะเป็นฝ่ายตรงข้ามของพรรครีพับลิกันนะทุกคนเขาก็พูดอีกด้านหนึ่งนะคะว่าดูเหมือนว่าการออมครั้งใหญ่ทั้งหมดเนี้ยกำลังเกิดขึ้นแต่ในทางกลับกันเขาบอกว่า มติต่อหน้าเราจะเพิ่มหนี้ห้าล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วอันไหนอ่ะเรากำลังจะลดการใช้จ่ายหรือเรากำลังจะขยายหนี้อันนี้ก็เป็นคำถามจาก แรนพอลนะคะ ก็มีการคุยกันเยอะนะคะแล้วก็มีหลายคนด้วยทุกคน มีแนวโน้มที่จะมีการลดการใช้จ่ายเมื่อถึงเวลาที่ฝนตกลงมาเนื่องจากผ่านร่างกฎหมายเพื่อบังคับใช้แผนงบประมาณที่ถกเถียงกันมากที่สุดก็คือถ้าพรรครีพับลิกันลงเอยด้วยการตัด Medicaid มูลค่า แปดร้อยแปดสิบพันล้านดอลลาร์ทีนี้ เบอร์นีแซนเดอร์ก็เป็นวุฒิสมาชิกอิสระนะคะก็มีพูดถึงในเรื่องนี้นะคะซึ่งประชุมกับพรรคเดโมแครตกล่าวว่าก็จะทำให้สถานการณ์เลวร้ายแย่ลงโดยเขาบอกว่าโยนเด็กหลายล้านคนเนี่ยออกจากการดูแลสุขภาพที่พวกเขามีนะคะ พรรครีพับลิกันเองนะคะยืนยันว่า Medicaid จะไม่ถูกตัดออกแต่พวกเขาบอกว่าพวกเขาจะประหยัดได้โดยทำให้โปรแกรมมีประสิทธิภาพมากขึ้น หากพรรครีพับลิกันได้รับ กฎหมายตัวนี้ร่างกฎหมายตัวนี้ผ่านนะคะอาจมีการลดการใช้จ่ายสุทธิในช่วง สองล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะแผนงบประมาณนะคะยังสร้างพื้นที่สำหรับมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นที่ชายแดนตะวันตกเฉียงใต้กับเม็กซิโกและความพยายามในการบริหารในการเพิ่มการเนรเทศผู้อพยพอย่างมีนัยสำคัญนะคะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของ tax cut ของทรัมป์นะคะที่จะให้ ผ่านเนาะ ต่อไปนะคะมาในเรื่องของประกันสังคม สี่การเปลี่ยนแปลงกฎประกันสังคมนะคะจะมีผลบังคับใช้ในเดือนเมษายน เดือนนี้นะคะ หากคุณได้รับสิทธิประโยชน์จากประกันสังคมตอนนี้ คุณก็มีเวลา สองถึงสาม เดือนแล้วนะคะในการทำความคุ้นเคยกับเงินใหม่ของคุณนะคะที่นับตั้งแต่การปรับค่าครองชีพ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของโคลาก็มีผลบังคับใช้ในเดือนมกราคม ในสถานการณ์ปกติสิทธิประโยชน์ของคุณน่าจะยังคงเท่าเดิมตลอดทั้งปีแต่ปี สองพันยี่สิบห้า พิสูจน์แล้วนะคะว่าไม่ธรรมดาสำหรับประกันสังคม การเปลี่ยนแปลงสำคัญ สี่ ประการกำลังจะมีผลบังคับใช้ บางอย่างอาจปรับปรุงชีวิตของคุณในขณะที่บางอย่างอาจนำไปสู่ปัญหาใหม่หรืออาจไม่ส่งผลต่อคุณเลยแต่สิ่งเหล่านี้ยังคงคุ้มค่าที่จะ จดจำไว้นะคะในกรณีที่คุณต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้ในอนาคต อันที่หนึ่งนะคะ การตรวจสอบที่มากขึ้นสำหรับผู้สูงอายุหลายล้านคนที่ได้รับผลกระทบจาก Social Security Fairness Act ของประกันสังคมนะคะ ประธานาธิบดีอดีตประธานาธิบดีนะคะโจไบเดนก็ลงนามใน Social Security Fairness Act ตัวนี้นะคะในช่วงสุดท้ายของการดำรงตำแหน่ง ก็พระราชบัญญัติดังกล่าวได้ลบข้อกำหนด สอง ข้อที่ลดสิทธิประโยชน์ของผู้เกษียณอายุที่ได้รับเงินบำนาญจากนายจ้างที่ไม่ได้รับความคุ้มครองจากประกันสังคม ซึ่งรวมถึงนักดับเพลิงเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ครูจำนวนมาก ผู้รับผลประโยชน์ประมาณ สามจุดสอง ล้านคนได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงกฎหมายนี้ ซึ่งรวมถึงคนที่เป็นม่าย และก็ผู้รับผลประโยชน์ที่เป็นคู่สมรส กฎหมายนี้ใช้กับผลประโยชน์ทั้งหมดที่ต้องชำระหลังจากเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม ผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์จำนวนมากได้รับเงินย้อนหลังครั้งเดียวในเดือนมีนาคม ซึ่งควบคุมผลประโยชน์ย้อนหลังเหล่านี้ ผู้เกษียณอายุที่ได้รับผลประโยชน์จะได้รับเงินช่วยเหลือรายเดือนเพิ่มขึ้นอย่างถาวร โดยส่วนใหญ่จะได้รับเงินช่วยเหลือในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบห้า โดยสำนักงานงบประมาณของรัฐสภานะคะระบุว่าผู้เกษียณอายุจะได้รับเงินช่วยเหลือเพิ่มขึ้นเฉลี่ยนะคะ สามร้อยหกสิบ ดอลลาร์ต่อเดือน ส่วนผู้รับผลประโยชน์ที่เป็นคู่สมรสจะได้รับเงินช่วยเหลือเพิ่มขึ้นเฉลี่ย เจ็ดร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ในขณะที่ผู้เป็นม่ายที่ได้รับผลกระทบจะได้รับเงินช่วยเหลือเพิ่มขึ้นเฉลี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนนะคะ อย่างไรก็ตามมีบางกรณีที่ซับซ้อนซึ่งสำนักงานประกันสังคมไม่สามารถดำเนินการให้อัตโนมัติได้ หากกรณีของคุณอยู่ในนั้นอาจต้องใช้เวลานานถึงหนึ่งปี จึงจะได้รับเงินที่คุณพึงได้รับภายใต้พระราชบัญญัติความเป็นธรรมของประกันสังคมตัวนี้ หรือ Social Security Fairness Act ตัวนี้นะคะของประกันสังคม หากคุณเชื่อว่ากฎหมายนี้มีผลกับคุณและการชำระเงินเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยของคุณมีลักษณะเหมือนกับการชำระเงินเดือนมีนาคมเนี่ยโปรดติดต่อสำนักงานประกันสังคมเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ อันที่สองนะคะ ข้อกำหนดการยืนยันตัวตนที่เข้มงวดยิ่งขึ้นนะคะที่เราลงคลิปไปนะคะสำนักงานประกันสังคมจะเริ่มใช้ขั้นตอนการยืนยันตัวตนที่เข้มงวดยิ่งขึ้น ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายน ปี สองพันยี่สิบห้า ก็เดือนนี้นะคะ เพื่อปกป้องบันทึกและสิทธิประโยชน์ของประกันสังคมจากการฉ้อโกงนะคะ ผู้ใช้บัญชี My Social Security เพื่อทำการเปลี่ยนแปลงเช่นอัปเดตที่อยู่แล้วก็เปลี่ยนแปลงการฝากเงินโดยตรงจะไม่สังเกตเห็นความแตกต่าง แต่ผู้ที่เลือกสมัครขอรับสิทธิประโยชน์ หรือขอเปลี่ยนแปลงสิทธิประโยชน์ด้วยวิธีอื่น จะต้องไปที่สำนักงานประกันสังคมด้วยตนเอง มีข้อยกเว้นสำหรับผู้สมัครรับ Medicare สิทธิประโยชน์สำหรับผู้พิการหรือ Supplemental Security Income ssi นะคะ ภายใต้กฎใหม่นะคะ คุณจะสามารถเริ่มสมัครประกันสังคมทางโทรศัพท์ได้หากต้องการนะคะ แต่คุณจะไม่สามารถกรอกใบสมัครนี้ได้จนกว่าจะไปที่สำนักงานประกันสังคม ซึ่งคุณจะต้องแสดงบัตรประจำตัวให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะคะ อืมอืม thank you สำนักงานประกันสังคมนะคะมีเครื่องมือออนไลน์ที่ช่วยให้คุณค้นหาสำนักงานภาคสนามที่ใกล้ที่สุดได้ ซึ่งอาจคุ้มค่าที่จะตรวจสอบซ้ำอีกครั้ง แม้ว่าคุณจะเคยไปที่สำนักงานประกันสังคมที่อยู่ใกล้คุณมาก่อนแล้วก็ตาม รัฐบาลกลางได้ปิดสำนักงานหลายแห่งในปีนี้ ดังนั้นคุณอาจไม่สามารถไปที่สำนักงานเดิมที่เคยไปมาก่อนได้ หากคุณไม่ต้องการไปพบเจ้าหน้าที่ด้วยตนเองนะคะ โปรดพิจารณาเปิดบัญชี My Social Security หากคุณยังไม่มีบัญชี เมื่อคุณสร้างบัญชีครั้งแรก คุณจะต้องตอบคำถามยืนยันตัวตน เพื่อพิสูจน์ว่าคุณเป็นบุคคลที่คุณอ้างว่าเป็นนะคะ แต่เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วคุณจะสามารถเข้าสู่ระบบด้วยชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านเพื่อทำการเปลี่ยนแปลงบัญชีของคุณได้ อันที่สามนะคะ การเปลี่ยนแปลงการฝากเงินโดยตรงแบบเร่งด่วนนะคะ ก็การเปลี่ยนแปลงบัญชีธนาคารที่สำนักงานประกันสังคมฝากเช็คของคุณเข้าระบบอาจใช้เวลาถึง สามสิบ วัน แต่ในอนาคตจะใช้เวลาเพียง หนึ่ง วันทำการเท่านั้นนะคะ คุณสามารถเปลี่ยนข้อมูลการฝากเงินโดยตรงในบัญชีประกันสังคมของฉันได้ หากคุณไม่ต้องการทำสิ่งนี้ คุณสามารถขอเปลี่ยนแปลงทางโทรศัพท์ได้จนถึงวันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ เดือนนี้นะคะทุกคน อันที่สี่นะคะ กลับสู่อัตราการเรียกคืนเงินชำระเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บางครั้งนะคะสำนักงานประกันสังคมอาจทำผิดพลาดแล้วก็จ่ายเงินให้ผู้รับผลประโยชน์เกิน เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นสำนักงานจะมีสิทธิ์เรียกเงินคืนส่วนเกินจากเช็คในอนาคต รัฐบาลไบเดนกำหนดอัตราการกู้คืนเงินชำระเกินไว้ที่ สิบ ดอลลาร์หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเช็คในปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวอย่างเช่นนะคะ หากเช็คเงินประกันสังคมของคุณปกติอยู่ที่ สองพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน และใน หนึ่ง เดือนคุณได้รับ สามพัน ดอลลาร์ สำนักงานประกันสังคมจะหัก หนึ่งร้อย ดอลลาร์จากเช็คในอนาคตของคุณแต่ละครั้ง ซึ่งหมายความว่าคุณจะได้รับ ห หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนจนกว่าจะสามารถหักเงินเพิ่มเนี่ย หนึ่งพัน ดอลลาร์นะคะได้ อันนี้เข้าใจใช่ไหมคะทุกคน คนไหนที่เขาจ่ายออกมาเกินเขาก็จะเรียกคืนในสมัยไบเดนเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสมมติว่าคุณได้รับเช็คประมาณ สองพัน ดอลลาร์เนี่ย แต่ว่าในเดือนนั้นนะเขาจ่ายออกมาให้คุณ สามพัน นะคะ ทีนี้เขาจะเรียกคืนเนี่ยไอ้ตัว หนึ่งพัน แต่ว่าพอเช็คถัดไปเนี่ยเขาก็จะตัดออก หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะคะ ก็คุณก็จะได้ หนึ่งพันเก้าร้อย อันนี้นะคะ รัฐบาลทรัมป์นะคะได้นำอัตราการกู้คืนเงินชำระเกินเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กลับมาใช้ก่อนปี สองพันยี่สิบสี่ โดยอัตรานี้ใช้กับเงินชำระเกินใหม่ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า หรือหลังจากนั้นเงินชำระเกินที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นจะยังคงอยู่ภายใต้ขีดจำกัดอัตรากู้คืน สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ ssi นะคะจะยังคงอยู่ภายใต้ขีดจำกัดอัตรากู้คืนเงิน ชำระเกินเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไป การเปลี่ยนแปลงนี้หมายความว่าคุณอาจไม่ได้รับเงินประกันสังคมสักระยะหนึ่งหากคุณได้รับเงินเกิน ซึ่งอาจเป็นเรื่องยากสำหรับผู้เกษียณอายุ ซึ่งบางคนอาจใช้เงินส่วนเกินไปแล้วเนื่องจากไม่รู้ว่าเกิดข้อผิดพลาดขึ้น หากคุณไม่สามารถสูญเสียเช็คประกันสังคมเนื่องจากได้รับเงินคืนเกินจำนวน คุณสามารถติดต่อสำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ของคุณเพื่อขอเงินคืนในอัตราที่ต่ำกว่าได้ นอกจากนี้คุณยังสามารถอุทธรณ์คำตัดสินเรื่องเงินเกินจำนวนได้อีกด้วย สำนักงานประกันสังคม อาจยกเว้นการเรียกเก็บเงินเกินจำนวนทำให้คุณเก็บเงินส่วนเกินไว้ได้ หากคุณพิสูจน์ได้ว่าเงินเกินจำนวนไม่ใช่ความผิดของคุณ และคุณไม่สามารถจ่ายเงินคืนได้ ก็ใช้ไปหมดแล้วนะทุกคนก็ไม่สามารถจะเอามาคืนได้ ก็สามารถยื่นอุทธรณ์นะคะ หากคุณมีคำถามใดๆเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของระบบประกันสังคมนี้ โปรดติดต่อสำนักงานประกันสังคมโดยตรงนะคะ อันนี้ก็เป็น เกี่ยวกับสี่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ในประกันสังคมในเดือนเมษายนนี้นะคะ ก็มีอยู่สี่อย่างนะคะ ทุกคนที่วันพูดมาเนาะ ต่อไปคำถามใต้คลิปนะคะ ทุกคน <laughs> เฮ้ย พี่เขาถามในเรื่องอว่าขอรับเงินประกันสังคมในกรณีผู้เสียชีวิตนะคะ ผู้รับ ประโยชน์ทำเรื่องไปหนึ่งปีห้าเดือนแล้ว โดยมีพินัยกรรม ผู้เสียชีวิตทำไว้ทำไมเรื่องถึงได้นานขนาดนี้ จริงๆการอขอรับเงิน เกี่ยวกับ ผู้เสียชีวิตนะคะ ใช้เวลาประมาณตามข้อมูลของ ssa นะคะ สามสิบถึงหกสิบ วันนะคะ ก็จะได้เงินก็จะมาถึงนะคะ ถ้าทำเรื่องไปแล้ว วันไม่รู้ว่าทำไมมันนานนะคะหนึ่ง หนึ่งปีห้าเดือนแล้วนะคะ เขาจะมีแบบว่าแบบรับแบบเป็นก้อนด้วยนะคะ แต่ว่าคุณต้องยื่นภายในสองปีนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการเสียชีวิต ก็ต้องยื่นภายในสองปี แล้วก็เขาบอกว่าทำเรื่องประมาณ สามสิบถึงหกสิบ วันเนี่ย เงินก็จะถึง แต่อันนี้รู้สึกนานมันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่เนาะ แล้วก็มีพี่อีกคนหนึ่งในเรื่องของใบเขียวนะคะ พี่ก็บอกว่าได้ใบเขียวใบแรกเมื่อสองปีที่แล้วโดยไม่ต้องสัมภาษณ์ ตอนนี้กำลังจะยื่นขอสิบปี ไม่รู้ว่าจะโดนเรียกสัมภาษณ์ไหม ขอให้ไม่ต้องสัมภาษณ์ที <laughs> สัมภาษณ์ก็ไม่ยากนะคะ ทุกคนเอาวันจำได้ช่วงที่วันสัมภาษณ์นะเขาก็จะถามเกี่ยวกับตัวเราแล้วก็แฟนเราอะไรประมาณนี้แล้วก็คำถามเกี่ยวกับใบสมัครอะนะคะ ไม่ไม่ยากอะไร ไม่ยากหรอกครับ เขาถามไม่นาน <coughs> ถ้าเราตอบได้เขาก็จะปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเรื่อย คือคำตอบก็จะอยู่ในคำเขาเรียกอะไรอะใบสมัครเราอะนะ ที่เราสมัครเข้าไปอะเวลาเรากรอกเข้าไปเขาจะถามตามนั้นนะคะ เนาะ โอเคค่ะ วันนี้วันก็มาเท่านี้นะคะ ทุกคนยังไงก็วันขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ที่รับชมวิดีโอแล้วก็กดไลค์กดติดตามเนาะขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วก็พี่ที่เขาถามมาขอให้โชคดีนะคะ จริงๆยื่นขอรับเงินประกันสังคมในกรณีผู้เสียชีวิตนะผู้รับประโยชน์ทำเรื่องไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่า สามสิบถึงหกสิบ วันนะคะ เท่าที่วันทราบมันเข้าไปดูใน ssa dot gov นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆค่ะ คลิปนี้วันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ